วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แถลงข่าวการจัดงานเทศกาลกรุงเทพกลางแปลง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเป็นเกียรติการแถลงข่าว ณ ห้องเจ้าพระยา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เขตพระนคร กรุงเทพมหานครค่ะ โดยในปีนี้ค่ะ เลือกจัดเทศกาลหนังกลางแปลง ในเดือนตุลาคมเพื่อเลี่ยงฤดูฝน มีการเปิดฉายหนังทั้งในร่มและกลางแจ้ง ซึ่งเทศกาลดังกล่าวค่ะ เป็นหนึ่งในนโยบาย สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาล ปีนี้ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการถ่ายทำภาพยนตร์ กรุงเทพมหานคร เพิ่มมิติในการทำความเข้าใจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งมีเบื้องหลังหลายภาคส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ใช่มีแต่มิติด้านนันทนาการอย่างเดียว โดยศูนย์ดังกล่าวเป็นการต่อยอดมาจากการจัดเทศกาลหนังกลางแปลง อย่างไรก็ตามในส่วนของแวดวงภาพยนตร์ยังต้องพัฒนาแก้ไขด้านอื่นเพิ่มเติม เป็นจุดประสงค์หนึ่งในการจัดเทศกาลหนังกลางแปลง ที่ต้องการพัฒนาวงการภาพยนตร์และมอบความสุขให้คนกรุงเทพมหานครค่ะ โดยเทศกาลดังกล่าวจะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ตุลาคม ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ หก สุดสัปดาห์ เจ็ด สถานที่ กับหนัง ยี่สิบสอง เรื่อง แบ่งรอบฉายเป็น เจ็ด ช่วงดังนี้ค่ะ หนึ่ง วันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หัวลำโพง โดยวันที่ เจ็ด ตุลาคม ฉายเรื่องทรชนคนสวย วันที่ แปด ตุลาคม ฉายเรื่องรักนี้ที่รอคอย และกิจกรรมพิเศษมิตรชัยบัญชา สอง วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลานคนเมือง โดยวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ฉายเรื่อง สิบสี่ ตุลาสงครามประชาชน วันที่ สิบห้า ตุลาคม ฉายเรื่ององค์บาก สาม วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง โดยวันที่ สิบ ตุลาคม ฉายเรื่องเกมล้มโต๊ะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ฉายเรื่องนักเตะเซียวหลิมยี่ ภาคสดวันที่ สิบสอง ตุลาคม ฉายเรื่องกังฟูแพนด้าค่ะ สี่ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนลุมพินี โดยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ฉายเรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหน วันที่ สิบแปด ตุลาคม ฉายเรื่องร่างทรง และวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ฉายเรื่องหอแต๋วแตกภาคสอง ห้า วันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประปาแม้นศรี วันที่ สาม พฤศจิกายน เรื่องโฟโต้กราฟ วันที่ สี่ พฤศจิกายน เรื่องเทพธิดาบาร์ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ห้า พฤศจิกายน ฉายเรื่องเรื่องตลก หกเก้า หก วันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาดฟ้าลาซาน โดยวันที่ สิบ พฤศจิกายน ฉายเรื่องระหว่างเราครั้งก่อน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ฉายเรื่องภวังค์รัก และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ฉายเรื่องโคช และ เจ็ด ค่ะ มีการฉายหนังจากสถานทูต ณ สวนป่าเบญจกิติ ในวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะ